ใครที่ชอบช่องผมนะครับ ก็มากดติดตามช่อง เอ้ย ก็มากด ผมมีอินสตาแกรมด้วยนะครับทุกคน ก็มีโพสต์แค่หนึ่งโพสต์เท่านั้นนะครับทุกคน เออ ใช่ครับ ผมอยากถามจริงๆว่าวิธีการเนี่ย วิธีการส่งอะไรให้ผมเนี่ย เออ นั่นแหละ หา ค้นหาคนที่จะกด คนจะ โอเคครับทุกคน ใครที่ ชอบช่องผมนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมเนี่ยก็มากดติดตามช่อง ช่องนี้ก็มาผมมีอินสตาแกรมด้วยนะครับทุกคนและอย่าลืมมากดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนนะ ครับทุกคนและผมก็มีกิจกรรมใหม่ก็คือการส่งแฟนอาร์ตนะครับทุกคน เออการส่งแฟนอาร์ตเนี่ยมันต้องทำยังไงเหรอเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ ถ้าทุกคนเป็นคนส่งแฟนการ์ดได้เนี่ยก็ ก็ ก็ ก็ส่งมานะครับทุกคนผมไม่รู้วิธีส่งนะครับก็ภาพที่ผมจะให้ทุกคนวาดเนี่ยก็ นั่นแหละครับทุกคน เดี๋ยวผมมาหาภาพมาให้ครับคือภาพนี้นะครับผมภาพนี้เป็นการตัดต่อนะครับทุกคนเออแต่ทุกคนก็ต้องวาดดอกไม้ที่อยู่บนหัวผมนะครับทุกคนนะครับเออ ใครวาดแฟนอาร์ตสวยสุดก็จะได้ออกคลิปนะครับใครที่ไม่สวยก็ไม่ลงนะครับทุกคน นะครับทุกคนอืม ภาพนี้ผมใช้แอป <laughs> อย่าไปบอกในคลิปต่อไปนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนให้ทุกคนว่าใครวาดได้สวยที่สุดก็เอา ก็ ผมจะเอาไปออกคลิปนะครับใครที่ใครที่วาดไม่สวยก็เอ้ย เห็นหน้าผมแล้ว ใครที่วาดไม่สวยนะครับก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับตะกี้เห็นแวบๆใช่ไหมอ่ะ นี่ครับหน้าผม โอเค โอเคผมให้ทุกคนเนี่ยวาดรูปภาพอันนี้นะครับทุกคนใครวาดที่สวยก็จะได้ออกคลิปมาพูดมาหลายครั้งแล้ว ใช่มันเป็นช่วงใหม่แล้วทุกคนเป็นช่วงใหม่ที่ยังไม่มีชื่อเลยครับควรจะเป็นชื่ออะไร ชื่ออวดแฟนอาร์ตอย่างนี้เหรอเออนะครับทุกคน เออ นะก็ผมเนี่ยจะลง TikTok ผมจะเอาคลิปนี้ลง TikTok นะครับแล้วก็แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับเออ วาดแฟนอาร์ตแล้วส่งไปทาง Instagram ได้เลยนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับแค่สองนาทีเองนะครับ ก็ดูแล ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งผมอาจจะผมอาจจะ ไม่กลับมาทำคลิป อีกยาวเลยนะครับทุกคน <sighs> ครับทุกคนก็ส่งแฟนอาร์ตมาได้นะครับ หรือว่าจะส่งแบบหรือว่าจะแบบเอาภาพผมไปตัดต่ออะไรแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคนอ่าผมเนี่ยให้ทำทุกอย่างเลยนะครับทุกคน ยกเว้นแค่ ยกเว้นแค่นี้นะครับทุกคน อย่าทำให้ภาพมันเละนะครับทุกคน ถ้าจะใส่พื้นหลังก็ใส่ได้นะครับ ทุกคนผมมีภาพหนึ่งนะที่ผมใส่พื้นหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน อ่านะครับทุกคน แล้วก็อีกภาพอีกภาพหนึ่งนะครับ ทุกคนเป็นภาพนี้นะครับ ทุกคนเป็นอ่าสปรังกี้นะครับ ทุกคนเป็นภาพของภาพเวนด้านะครับ แต่ว่า ผมไม่ได้คนวาดภาพนี้นะผมจะให้ทุกคนวาดภาพ อ่าวาดภาพนี้ครับทุกคน เออนะครับ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็จะไปเพียงเท่านี้นะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเด้อบ๊ายบาย